ผู้กราบไหว้เทพเซียน มักพูดเรื่องกรรมตามสนอง หากอยากทวงความเป็นธรรม ต้องพึ่งคนเท่านั้น น่ากลัวเหลือเกิน
คดีประหลาดเกิดขึ้นซ้ำๆ
ข้าไม่เชื่อวิชาคืนชีพอะไรนั่นหรอก
บางครั้ง คนตาย อาจไม่ใช่คนตาย ที่นี่มีเพียงเราสามคน ทำไมตรงนี้มีรอยเท้าอีกคู่
มือสังหารเตรียมทุกอย่างไว้แล้วพาพวกเราเข้ามาดูการละเล่นผีฆ่าคน
เป็นไปได้ยังไง หรือจะมีผีจริงๆ
ขอให้อายุยืน ขอให้อายุยืน ขอให้อายุยืน
ถูกเอาชีวิตแล้ว ไม่ใช่ฝีมือผี
ถึงแม้ในห้องลับจะไร้ร่องรอยบุคคลที่สาม แต่ก็ไม่ใช่ จะไม่มีบุคคลที่สาม
มีผี
คลื่นใต้น้ำโหมซัด พายุก่อตัว
ข้าสงสัยว่ามีผู้อยู่เบื้องหลัง วางหมากที่ใหญ่กว่าเดิม
กวนอิมหลั่งน้ำตาคือสิ่งใดกันแน่ ทำไมทุกคนถึงอยากได้นัก
ข้าช่วยเจ้าสืบหาความจริงเบื้องหลังนี้ได้ หนานอินเหวินหนานอินเซียง
คำตอบของคำถาม จะต้องอยู่ในหอจีเล่
เก็บสิ่งนี้ไว้ไม่ได้
ทุกสิ่งล้วนเกี่ยวข้องกับหนานอิน ไฟบรรลัยนภาคาถาลับที่ทำลายล้างโลก
หากแพร่งพรายออกไป ยุทธภพได้ปั่นป่วนแน่
สิบปีก่อนสิบปีหลัง มีแผนร้ายอะไรซ่อนอยู่กันแน่ เจ้าไม่ต้องสนว่าข้าคือใคร บอกคำตอบที่ข้าต้องการก็พอ
ข้าไม่มีวันยอมให้เจ้าทำลายทุกอย่าง
วิธีเปิดปากให้คนพูด ข้าย่อมต้องมี
ดูท่าน่าจะมีบุคคลที่สาม เขาคือใครกันแน่ หลี่เหลียนฮวา ใช้ชีวิตอิสระมาสิบปีแล้ว ควรพอได้แล้ว
หอดอกบัวลายมงคล